การที่ริมุรุมีความตั้งใจในการจะคืนชีพชิออนทำให้สกิลที่ไม่น่ามีอัตรากลับมามีอัตรา มหาปราชญ์ต้องใช้เวลานานขนาดไหนกว่าที่ตัวเองนั้นจะเป็นราฟาเอล จนทำให้เป้าหมายของริมุรุนั้นสำเร็จ ถ้าเราพูดถึงเรื่องสกิลนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่า unique skill ก็ถือเป็นสกิลที่หายากแล้วนะ แต่ unique skill ครับ มันก็ยังไม่ใช่ที่สุดอยู่ดี เพราะว่ามันยังมีที่สูงที่สุดนั่นก็คือ Ultimate Skill ซึ่งเป็นสกิลสูงสุดที่อยู่บนจุดสูงสุดของโลกใบนี้ และแน่นอนครับ คนที่จะไปถึงจุดๆนั้นได้ มันมีน้อยมากๆ เรียกว่าน้อยสุดๆไปเลย ในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงอาจารย์ราฟาเอลและเบลเซบิวกัน ว่ากว่าจะมาเป็นสกิลทั้งสองสกิลนี้ได้ ต้องมีปัจจัยอะไรบ้าง และกว่าจะมาถึงจุดๆนี้ได้ มันต้องเจออะไรหรือต้องได้รับอะไรมามั่ง โดยนะครับ ผมจะอ้างอิงตามเนื้อหาของนิยายเลยนะ โดยที่ผมจะเอาแท็กเนี่ยมาพูดแล้วก็อธิบายไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ในตอนที่ริมุรุของเรานะครับเข้าสู่ห้วงนิทรานะครับ ในตอนนั้นน่ะก็มีสกิลอ่ะที่กำลังวิวัฒนาการเลยแหละ ก็คืออยู่ในช่วงที่เก็บเกี่ยวจัดการสร้างโครงร่างและวิวัฒนาการสู่เผ่าพันธุ์ใหม่ เราก็จะได้เห็นเนื้อหาตามในอนิเมะเลยครับว่าได้สกิลใหม่ยืนยันการวิวัฒนาการจากเผ่าสลามไปเป็น demon slime เรียบร้อย เป็นร่างจิตอสูรเมือกอะไรอย่างเงี้ยครับ ทีเนี้ยครับมันมีอยู่ประมาณจุดๆหนึ่งครับที่ไม่ได้พูดถึงนั่นก็คือตรงมหาปราชญ์ครับ มหาปราชญ์เนี่ยเป็น unique skill ใช่ไหมครับ ในหนังสือเนี่ยเขาได้กล่าวไว้ว่า มหาปราชญ์ที่เป็น unique skill ไม่น่าจะมีอัตรากำลังร้องขอการวิวัฒนาการการตอบสนองต่อความปรารถนาของ master นายผู้สร้างของตนเอง ตรงเนี้ยครับก็คือมหาปราชญ์นะครับพยายามที่จะตอบรับความต้องการของริมุรุที่ต้องการจะคืนชีพ อสูรจำนวนกว่า หนึ่งร้อย ตนทำให้มหาปราชญ์ของเรานะครับทำการร้องขอเพื่อจะเลื่อนขั้นตัวเองนั่นแหละทำการทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผมอยากให้เพื่อนเดาครับว่ามหาปราชญ์เนี่ยทำอย่างเงี้ยไปสักกี่ครั้งลองเดาดูนะครับจนในที่สุดครับมหาปราชญ์ก็ทำจนสำเร็จครับจนมีแจ้งเตือนขึ้นมาว่า unique skill มหาปราชญ์พยายามวิวัฒนาการโดยหลอมรวม ตรงนี้ครับมันมีวงเล็บว่าสละชีพ ตรงคำว่ามหาปราชญ์แสดงว่ามหาปราชญ์นะครับยอมสละตัวเองครับรวมกับผู้แปรสภาพ ผู้แปรสภาพนะครับเราก็รู้อยู่แล้วครับว่าสกิลนี้เป็น unique skill ของชิซุเอะนั่นเองนั่นก็แปลว่าถ้าริมุรุไม่ได้เจอกับชิซุเอะและไม่ได้กินชิซุเอะเข้ามาเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะได้ราฟาเอลมานั่นเองครับจะกล่าวอีกหนึ่งความหมายก็คือผู้แปรสภาพเนี่ยครับก็เหมือนเป็นของดูต่างหน้าของอาจารย์ชิซุเอะนั่นเอง ทำให้เรานึกถึงตัวละครที่มาแป๊บเดียวแล้วก็หายไปเลยเนาะพอสกิลมหาปราชญ์รวมเข้ากับสกิลผู้แปรสภาพเลยนะครับ ก็ประสบความสำเร็จครับ จาก unique skill มหาปราชญ์ได้วิวัฒนาการกลายเป็นราฟาเอล ราชันแห่งภูมิปัญญาเป็นที่เรียบร้อยครับ ในหนังสือนะครับเขาได้บอกว่าหลังจากการทดลองหลายล้านครั้ง มหาปราชญ์เสียสละทุกอย่าง อย่างไม่มีเสียดายเพื่อวิวัฒนาการต่อไป และปลายทางของการลองผิดลองถูก ที่นึกว่าจะไม่จบไม่สิ้น ในที่สุดมันก็สำเร็จครับ ในหนังสือนะครับเขียนอธิบายว่าไปสู่ Ultimate Skill ความสามารถขั้นสูงสุด อันเป็นจุดสูงสุดของโลกใบนี้ โอกาสที่จะเกิดขึ้นมีเพียงเสี้ยวเดียว ขณะที่ว่าเดิมทีนั้นความเป็นไปได้นั้นแทบจะไม่มีเลยราวกับว่าเป็นรางวัลแห่งการตอบแทนแห่งการดิ้นรนอันยาวนานซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความสำเร็จในครั้งนี้ทำให้ความเป็นไปได้ในการบรรลุความปรารถนาของ master นั้นสูงขึ้น แต่กระนั้นปัญญาความนึกคิดที่ควรจะไร้จิตจำนง ก็หามีความปิติยินดีไม่ ในตรงนี้ครับคงจะหมายความว่าละอาจารย์ราฟาเอลเนี่ยก็คงเป็นคนที่มีปัญญาที่สูงส่งมากเลยอะอ่ะแต่ก็ไม่มีความรู้สึกภูมิใจหรือว่าดีใจนะครับว่าทำสำเร็จแล้ว แล้วก็ด้วยปัญญาที่เหลือล้นของอาจารย์ราฟาเอลนะครับ ก็ได้ให้กำเนิดไม่ใช่ให้กำเนิดสิต้องบอกว่าเอาสกิลมาผสมกันมากกว่านะครับ โดยเอากัตโทนี่และผู้ไร้เมตตา เอามารวมกันครับ โดยสั่งให้กัตโทนี่เนี่ยดูดกินผู้ไร้เมตตา จนทำให้กัตโทนี่นะครับได้กลายเป็นเบลเซบิวราชันแห่งความตะกะตะกาม เพื่อที่จะตอบสนองความปรารถนาของ master ของตนเอง ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีก ด้วยเหตุนี้นะครับริมรุที่หลับไหลอยู่ในตอนนี้ก็เท่ากับว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ ราฟาเอลนั้นจัดการให้หมดทุกอย่างครับ ตอนนี้ริมุรุเนี่ยได้ซีรีส์ของสวรรค์และบาปมานะครับ Ultimate Skill สูงสุดของโลกใบนี้มาถึงสองอันในมือแล้ว นี่นะครับเป็นผลพวงมาจากความต้องการและความนึกคิดของริมุรุครับ ที่ต้องการจะช่วยพวกพ้องคนที่ตัวเองรักอย่างสุดความสามารถแม้ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรทำให้มหาปราชญ์ของเรานะครับทำการเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างครับ เพื่อที่จะมาถึงจุดๆนี้ และส่งต่อให้กับอาจารย์ราฟาเอลต่อ Ultimate Skill ราฟาเอลนั่นแหละ ทีนี้ครับผมขอกล่าวโดยสรุปเลยนะครับริมุรุของเรานะครับ เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยลงมาจุติยังโลกนี้นะครับริมุรุของเราเนี่ยก็มีอยู่สองสกิลใช่ไหมครับนั่นก็คือนักล่าเหยื่อ สอง มหาปราชญ์ซึ่งสองสกิลนี้นะครับเป็นสกิล unique skill มาตรฐานของริมุรุอยู่แล้วอ่าพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับริมุรุของเราเนี่ยก็ได้เจอกับชิซุเอะซึ่งมี unique skill อยู่หนึ่งอันนั่นก็คือนักแปรสภาพ ในก่อนที่ชิซุเอะก่อนจะตายเนี่ยก็ได้ให้ริมุรุเนี่ยกินตัวเองเข้าไปทำให้ริมุรุของเรานะครับได้ unique skill นักแปรสภาพมาพอมาถึงตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับทำให้ริมุรุเนี่ยสามารถวิวัฒนาการเอาสกิลมหาปราชญ์มารวมกับนักแปรสภาพจนกลายเป็น Ultimate Skill ราฟาเอลในปัจจุบันต่อมานะครับเราก็ต้องพูดถึง unique skill อีกอันหนึ่งครับนั่นก็คือกัตโชนี่หรือก็คือนักล่าเหยื่อนั่นแหละ ที่ได้เอาผสมรวมกับผู้ไร้เมตตา ซึ่งเราต้องรู้กันก่อนนะครับว่าไอ้ unique skill ไอ้ผู้ไร้เมตตาเนี่ยแหละ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับที่ทำให้ริมูรุเนี่ยสามารถมี ultimate skill ที่อยู่ในซีรีส์ของบาป ซึ่งเป็นเบลเซบิลได้ เราก็ต้องขอขอบคุณปัจจัยอย่างจอมารเคแมนนะครับ ที่ทำการเป่าหูอาณาจักรนู้นอาณาจักรนี้ส่งเสริมช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ สร้างการปลุกปั่นครับจนเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นทำให้ริมูรุของเรานะครับ เลือกทางเดินที่จะเป็นจอมารและทำการที่จะบวกกับทหารของอาณาจักรฟันมุดเนี่ยแบบหนึ่งต่อ สองหมื่น ทำให้ริมูรุนะครับผ่านเงื่อนไขจนได้ unique skill ผู้ไร้เมตตามา แล้วนี่ก็เป็นบทส่งต่อนะครับที่ทำให้ริมูรุของเราเนี่ยสามารถที่จะเอา unique skill ผู้ไร้เมตตามารวมกับกัตโทนี่กลายเป็นว่าริมูรุของเรามี ultimate skill ถึงสอง skill เลย ผมไม่รู้ว่าจะดีใจหรือจะขอบใจมันดีนะครับสำหรับเคแมนก็ เออ ก็ดีเหมือนกันนะริมูรุก็จะได้เทพๆไปเลย ส่วนใครที่เคยดูในอนิเมะนะครับแล้วเห็นว่า ริมูรุเนี่ยตอนที่ปะทะกับฮินาตะเนี่ยริมูรุเนี่ยได้แยกร่างใช่ไหมแล้วก็ใช้ skill กัตโทนี่เนี่ยเข้าปะทะหรือบวกกับ ฮินาตะใช่ไหมครับ ในตอนนั้นนะครับมันเป็น skill เนาะก็คือให้กัตโทนี่เนี่ยอาละวาดแต่ริมูรุก็ไม่ได้เสีย skill นี้ไปนะครับ มันให้อารมณ์เหมือนนารูโตะแยกร่างครับแล้วก็เข้าโจมตีโดยใช้กระสุนวงจักรอะไรอย่างเงี้ยครับมันเหมือนกับว่าร่างแยกก็สามารถใช้ skill ได้ โดยที่ร่างแยกของริมูรุนะครับก็ใช้ skill กัตโทนี่แล้วก็อาละวาดนั่นเองแล้วเข้าบวกกับฮินาตะ ในตอนนั้นริมูรุไม่ได้เสีย skill กัตโทนี่ไปนะครับ อันนี้เผื่อมีใครเข้าใจผิดหรือสงสัยเนาะ แล้วเพื่อนๆนะครับคิดเห็นกันยังไงครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ